สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตังนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เรามาลองดูสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันก่อนนะคะเด็กๆ สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะสามารถหาได้จากสูตร ความสูงคูณ ความยาวของฐาน ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จากรูปข้างต้นคือรูปสี่เหลี่ยม A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง DC คือเส้นสีแดงเลย เป็นฐาน การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะสามารถหาได้จากฐานและก็ความสูงใช่ไหมคะ เมื่อเรากำหนดให้ด้านใดด้านหนึ่งที่ขนานกันเป็นฐานแล้วจากรูป ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านตรงข้ามมาตั้งฉากกับฐาน เราจะเรียกว่าส่วนสูง และความสูงก็คือความยาวของส่วนสูงนั่นเอง เรามาลองดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ จากรูปคือรูปสี่เหลี่ยม STUV จากโจทย์เขากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง VU เป็นฐาน ซึ่งมีความยาวฐานคือ 12 เซนติเมตร ความสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากลงมาตั้งฉากกับฐาน มีความสูง 8 เซนติเมตร เราไปลองแทนค่าในสูตรกันเลยนะคะ จากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม STUV เท่ากับความสูงก็คือ 8 เซนติเมตร คูณกับความยาวของฐานก็คือ 12 เซนติเมตร หน่วยที่ได้จะเป็นตารางเซนติเมตร คำนวณหาผลลัพธ์ออกมาจะได้เท่ากับ 96 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน STUV มีพื้นที่ 96 ตารางเซนติเมตร
เรามาลองดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 จากรูปเขากำหนดรูปสี่เหลี่ยมกขคงมาให้ใช่ไหมคะ ทีนี้
เขากำหนดฐานมาว่าเป็นส่วนของเส้นตรงกง มีความยาวฐานคือ 10 เมตร ความสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านตรงข้าม ไปตั้งฉากกับฐานใช่ไหมคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงกจ ตามรูปเลย มีความสูงคือ 5.5 เมตร ทีนี้เราลองไปแทนในสูตรกันนะคะ จากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคงเท่ากับความสูงก็คือ 5.5 เมตร คูณกับความยาวของฐานก็คือ 10 เมตร หน่วยที่ได้จะเป็นตารางเมตร คำนวณหาผลลัพธ์ออกมานะคะ ได้เท่ากับ 55 ตารางเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคง มีพื้นที่ 55 ตารางเมตร เรามาสรุปความรู้กันนะคะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะสามารถหาได้จากสูตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน มาดูการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด รายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้า 79 และหน้า 80
เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เราได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ สามารถไปศึกษาต่อได้ในหนังสือเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 ในหน้าที่ 112 ถึง 116 หรือถ้านักเรียนคนไหนที่เข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วมาส่งให้ครูดูด้วยนะคะ